งานแรกของปี พัคมินยอง หวนรับงานแสดง จ่อประกบหนุ่มมากฝีมือคนนี้ มีรายงานว่านางเอกดัง พัคมินยอง กำลังพิจารณาบทนำใน Marry My Husband ดัดแปลงจากเว็บตูนชื่อดัง สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอ ซึ่งมี อีคยอง นักแสดงหนุ่มมากฝีมือจาก Welcome to Waikiki และ 6/45 Lucky Rodo กำลังพิจารณาบทอยู่เช่นเดียวกัน ทางด้าน ฮุค เอนเตอร์เทนเมนต์ ต้นสังกัดของพัคมินยอง เผยว่าเรื่องนี้เป็นเพียงบทบาทหนึ่งที่เสนอเข้ามา ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆ